เพื่อนๆครับ เรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว10 กว่าปีครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในตลาดประจำอำเภอในจังหวัดลำปางครับ เป็นตลาดที่เก่าแก่บรรยากาศคึกคักเพราะอยู่ในชุมชนครับ และในทุกๆเช้า ผู้คนก็จะเดินมาหาซื้อของ มีทั้งของสดของแห้ง ร้านขายของทั่วไป และร้านอาหารครับ มีมุมหนึ่งของตลาดครับ จะมีร้านก๋วยจั๊บเล็กๆที่ทุกคนต่างพูดกันว่าอร่อยมาก เป็นร้านก๋วยจั๊บของป้าจี๊ด ร้านนี้ขายมาหลายสิบปีแล้ว ทุกคนในอำเภอนั้นจะรู้จักป้าจี๊ดเป็นอย่างดี เพราะฝีมือการทำก๋วยจั๊บที่อร่อยจนเป็นที่ติดใจในระดับอำเภอครับ คุณหมีเป็นคนหนึ่งที่เขามากินเป็นประจำ ทุกครั้งที่เขามา ป้าจี๊ด ก็จะแถมขาไก่ให้ทุกครั้ง ขาไก่ที่ป้าจี๊ดแถมให้จะมีรสชาติอร่อยมาก เนื้อจะนุ่ม และมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่คุณหมี ไปเรียนที่อื่น โดยที่ไม่ได้กลับบ้านเลย2 ปีกว่า หลังจากที่เธอกลับบ้านมาครับ วันนั้นเธออยากกินก๋วยจั๊บมาก เหมือนที่เคยไปกิน เธอจึงไปตลาด มุ่งไปที่ร้านป้าจี๊ดครับ เธอเดินไปที่ร้าน และไปสั่งก๋วยจั๊บกิน และได้พูดคุยทักทายกับป้าจี๊ด คุณหมี่คิดในใจว่าป้าจี๊ดดูไม่แก่เลย หน้าตายังเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เธอกินอิ่ม เธอกลับบ้านตามปกติครับ วันต่อมาแม่ของคุณหมี่จะไปตลาด คุณหมี่จึงฝากแม่ให้ซื้อก๋วยจั๊บ แม่บอกคุณหมี่ว่า ก๋วยจั๊บไม่มีขายแล้วนะ ยังไม่มีร้านไหนมาขายที่ตลาดเลย คุณหมี่บอกแม่ไปว่าก็ร้านป้าจี๊ดไงแม่ ที่อยู่ในตลาด แม่บอกกับคุณหมี่ว่า ป้าจี๊ด แกได้ตายไป2 ปีกว่าแล้วนะ หลังจากที่แกป่วยมานาน ตอนนั้นคุณหมี่ตกใจมาก รู้สึกแปลกๆ เพราะว่าเธอยังไปกินที่ร้านแกอยู่เลย คุณหมี่ไม่เชื่อแม่ เลยบอกแม่ไปว่า เมื่อวานหนูยังไปกินอยู่เลย ยังทักทายพูดคุย และดูหน้าตายังเหมือนเดิมอยู่เลย แม่ทำหน้าแปลกใจมาก เพราะว่า เคยได้ยินคนเขาพูดกันว่า มีคนเคยเห็นป้าจี๊ด สวมผ้ากันเปื้อน ยืนขายก๋วยจั๊บ เหมือนที่ยังมีชีวิตอยู่ หมายความว่าป้าจี๊ดยังคงไม่ไปไหน เพราะยังห่วงขายก๋วยจั๊บอยู่ แม่ถามคุณหมีย้ำว่า ไปเห็นป้าจี๊ดจริงๆใช่ไหม คุณหมีบอกว่าใช่ แล้วยังกินก๋วยจั๊บด้วย แม่ฟังถึงกับขนลุก และรู้สึกกลัวมาก จึงพูดย้ำอีกว่าจริงๆหรือ คุณหมีบอกว่าจริง คุณหมีไม่เชื่อแม่ ที่บอกว่าป้าจี๊ดตายแล้ว เธอจึงตัดสินใจโทรไปถามเพื่อนว่าป้าจี๊ดตายแล้วจริงไหม เพราะว่าเธอเห็นป้าจี๊ดยังขายก๋วยจั๊บอยู่เลย เพื่อนๆคุณหมี่ตอบกลับมาว่า แกฟังดีๆนะป้าจี๊ดแกตายไปตั้ง2 ปีแล้ว คุณหมี่ฟังรู้สึกขนลุก แต่ก็ยังไม่เชื่อเพื่อนเท่าไหร่นัก เธอจึงตัดสินใจไปที่ตลาดทันที ไปดูว่าป้าจี๊ดมาขายก๋วยจั๊บหรือเปล่า เธอไปถึงตลาด เธอมองไปที่แผงก๋วยจั๊บ มีคนเข้าไปนั่งกินตามปกติ และยังมีการพูดคุยกันในร้าน ทำให้คุณหมี่รู้สึกงงๆ ไม่เชื่อทั้งแม่และเพื่อน แต่ปรากฏว่าคืนนั้นคุณหมี่นอนไม่หลับ เธอรู้สึกกลัวป้าจี๊ดยังไงบอกไม่ถูก เสียงของป้าจี๊ดมาพูดเบาๆที่หูว่า อย่าให้ก๋วยจั๊บของฉันหายไปนะ ช่วยดูแลร้านก๋วยจั๊บของฉันด้วย และให้คนมาช่วยกินก๋วยจั๊บร้านป้าด้วยนะ คุณหมี่ขนลุกไปทั้งตัว ใจเต้นด้วยความกลัว ทำให้รู้สึกเหมือนป้าจี๊ดยังไม่ตาย จนกระทั่งผู้คนต่างเชื่อกันว่า ร้านนี้เป็นร้านที่มีผีป้าจี๊ดเฝ้า ขายก๋วยจั๊บอยู่ตลอดเวลา และก๋วยจั๊บของป้าจี๊ดก็กลายเป็นเรื่องที่เล่ากันในตลาด สุดท้ายคุณหมี่รู้สึกว่าคิดไปเองว่าป้าจี๊ดยังขายก๋วยจั๊บอยู่ พอไปถามเพื่อนๆ เพื่อนหลายๆคนก็บอกว่าป้าจี๊ดตายแล้ว หลังจากนั้นเธอพยายามค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับร้านป้าจี๊ดบนอินเทอร์เน็ต จนพบข่าวเก่าๆที่เคยลงไว้ในสื่อเกี่ยวกับเรื่องราวของร้านป้าจี๊ด ปรากฏว่าเธอเสียชีวิตไปแล้วจริง ข่าวเหล่านั้นยังพูดถึงความทรงจำที่ป้าจี๊ดยังอยู่ และผู้คนได้เข้าไปกินก๋วยจั๊บในร้านของแกมากมาย คุณหมี่รู้สึกกลัวมาก และรู้สึกสับสนที่คิดว่าป้าจี๊ดยังอยู่ เธอถามตัวเองตลอดว่าเป็นเพราะอะไร หรือว่าการมองเห็นป้าจี๊ดเป็นเพียงภาพลวงตา คืนนั้นเธอหลับไป เสียงแผ่วๆฟังได้ว่า อย่าลืมร้านฉันนะ ฉันปิดร้านแล้วนะ ฉันไม่มีโอกาสได้เปิดแล้ว สุดท้ายเธอก็เข้าใจว่าป้าจี๊ดได้ตายไปแล้วจริงๆ หลังจากนั้นคุณหมี่จึงได้ทำบุญให้ป้าจี๊ดและอธิษฐานให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี อย่าให้มาเห็นอีกเลย หลังจากที่มีการทำบุญอุทิศให้ป้าจี๊ดแล้ว ความทรงจำเกี่ยวกับป้าจี๊ดที่ยังมีอยู่ในใจของเธอ ชื่นชมในความสามารถในการทำก๋วยจั๊บที่อร่อยของป้าจี๊ด เธอติดใจในรสชาติก๋วยจั๊บที่ป้าแกทำ เธอจึงเริ่มหาเวลาและพยายามฝึกทำตาม จนสุดท้าย เธอก็สามารถทำก๋วยจั๊บที่มีรสชาติเหมือนหรือใกล้เคียงกับป้าจี๊ดได้ คุณหมี่จึงตัดสินใจเปิดร้านขายก๋วยจั๊บครับ เธอใช้ชื่อร้านว่าก๋วยจั๊บป้าจี๊ด เพื่อเป็นการระลึกถึง ร้านของคุณหมี่ตั้งอยู่ใกล้ๆกับตลาดนั่นเองครับ เธอเปิดได้สักพัก ลูกค้าเข้ามาสั่งก๋วยจั๊บของเธอมาก เป็นที่น่าพอใจ และมีคนที่เคยได้กินร้านป้าจี๊ดมาแล้ว ชมว่าร้านของเธออร่อยเหมือนร้านป้าจี๊ดเดิม ทำให้เธอรู้สึกภูมิใจและมีกำลังใจ และสัญญาว่าจะทำเป็นอาชีพต่อไปครับ